ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อคืนนะครับเป็นรอบแปดทีมสุดท้ายนัดแรก เมื่อคืนนี้เตะกันสองคู่ เบนฟิก้ากับอินเตอร์มิลานนะครับก็เป็นทีมงูใหญ่นะครับที่บุกไปเอาชนะเยียวลิสบอนได้ สองประตูต่อศูนย์ ส่วนคู่เอกของเมื่อคืนนี้นะครับที่ เอติฮัดสเตเดียม เต็งหนึ่งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดบ้าน ทุบเต็งสองอย่างพี่เสือ สิ้นลายเลยนะครับโอ้โหสิ้นลายเจ้าพ่อ ฟุตบอลเยอรมันมหาอำนาจลูกหนังแห่งเมืองเบียร์ โดนไปสามดอกเน้นๆนะครับแบบนี้ก็ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ตกรอบนะแม้ว่าจะเหลือเกม ให้แก้ตัวอีกหนึ่งนัดที่ Allianz Arena นะฮะถ้ำเสือ บ้านของบาเยิร์นมิวนิกแต่ผมมองดูแล้วแมนซิตี้ คงไม่พลาดนะฮะนัดนัดแรกที่ชนะมาสามประตูต่อศูนย์โอ้โหนะแล้วก็ เห็นวิธีการเล่นของแมนซิตี้แล้วก็ต้อง ก็ต้องยอมรับ ในความสติเฟื่องนะครับในความปราดเปรื่อง ของ กุนซือ เป๊ป กวาร์ดิโอลา เมื่อคืนเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนิดนึงนะครับเขา จัดตัววางแผนการเล่นเนี่ยถ้าถ้าเราดูถ่ายทอดสดเขาจะขึ้นผังมาเนี่ยเป็นระบบ สาม สอง สี่ หนึ่ง นะฮะระบบที่เขาขึ้นผังมาคือสาม สอง สี่ หนึ่ง มีเซนเตอร์แบ็ก สามคน มีมิดฟิลด์ตัวกลางสอง สองคน นะฮะมีมิดฟิลด์ตัวรุกสองคนมีปีกสองข้าง มีหน้าเป้าหนึ่ง นะครับ ก็จะเรียกว่าสาม สอง สี่ หนึ่งก็ได้ หรือจะเรียกว่า สาม สอง สอง สามก็ได้นะครับก็คือถ้าเราไปดูตำแหน่งการเล่นของ นักเตะแมนซิตี้ในสนามเนี่ย นะฮะมันจะเป็นสาม สอง สอง สาม หรือเป็นเขาเรียกเป็นสูตรโบราณนะอันนี้อันนี้อันนี้จริงๆไม่ใช่สูตรใหม่ ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยระบบที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าคิดค้นมาหมาดๆไม่ใช่อย่างนั้นคิดค้นคิดค้นมาหมาดๆไม่ใช่แบบนั้นนะฮะนี่ เมื่อก่อนเนี่ยนะครับตั้งแต่ยุคนู่นแหละยุคเจ็ดสิบยุค เอ่อโยฮันคลัฟยุคลาลุนส์มิเชลอ่ะนะครับเขาก็มีระบบนี้มาตั้งนานแล้ว ก็ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่าเป็นตัวอักษรนะฮะก็คือ ดับเบิลยู เอ็ม นะ ดับเบิลยู เอ็ม นะก็คือ สาม สอง สอง สาม มัน ดับเบิลยู เอ็ม ลอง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 เขียนตัว W นะฮะเห็นไหมตรงยอดมันจะมีสามตรงยอดของ W แล้วแล้วก็ตรงตูดของ W จะมีสองเห็นไหม M M ตรงตูดจะมีสามตรงยอดจะมีสอง นี่แหละคือสูตรสาม สอง สอง สองก็คือ เซนเตอร์แบ็กสามคน มิดฟิลด์ตัวกลางนะฮะสองคนนะมิดฟิลด์ตัวรับสองคนนี่แหละมิดฟิลด์ตัวรุกสองคนแล้วก็หน้าสามคนนะครับไม่มีฟูลแบ็ก ไอ้เหี้ยบอลแม่งไม่มีฟูลแบ็กแล้วมันเล่นยังไงเดี๋ยวจะอธิบายต่อนะครับ เมื่อคืนนี้ เป๊ป กวาร์ดิโอล่าจัด สาม สอง สอง สาม เซนเตอร์แบ็กสามคนของเรือใบสีฟ้าก็จะมี รูเบน ดิอาสเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางนะครับขนาบข้างซ้ายข้างขวาด้วย เนธานอาเก้หรือไอเอกนะฮะทางซ้ายทางขวาก็เป็นไอยี่นะก็มานูเอลอาคันยี่นี่คือสามเซนเตอร์แบ็กของทีมเรือใบสีฟ้าขยับขึ้นไปนะครับตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางเนี่ยก็จะมีโรดรีนะครับโรดรีเป็นตัวโฮบอลอีกหนึ่งคนก็คือจอห์นสโตน ตัวนี้แหละครับจะเป็นตัวแปรเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะภายหลังนะอ่ะมิดฟิลด์ตัวกลางก็จะมีโรดรีกับ จอห์นสโตนนะครับไอหิน ขยับไปนะครับสาม สอง สอง สามมิดฟิลด์ตัวรุกสองคนแน่นอนครับเควินเดอบราวเนอร์หรือที่บ้านเราเรียกกันดื้อๆว่าเควินเดอบรอยใครจะไปเรียกแม่งว่าเดอบราวเนอร์ว่าไอสัตว์นะครับเควินเดอบรอยอีกหนึ่งคนก็คืออิลคายกุนโดกัน นะครับ หน้าสามตัว มีเออร์ลิงฮาลัน เป็นหัวหอกตัวเป้าแล้วมีปีกสองข้างทั้งขวาก็คือแบร์นาโดซินวาทางซ้ายก็คือแจ็คกรีลิชนะครับย้อนกลับมานะย้อนกลับมาที่จอห์นสโตน ในเมื่อแมนซิตี้ไม่มีฟูลแบ็กนะครับถามว่าเล่นกันยังไงเท่าที่สังเกตเห็นนะ เวลาเล่นเกมรับ อ่าเวลาถูกคู่แข่งบุกนะครับ เขามีฟูลแบ็กฮะฟูลแบ็กถามว่าใครก็ ถ้าถูกบุกมาทางซ้าย อาคันยี่จะทางตัวเองออกไปเล่นเป็นแบ็กขวา ถ้าบุกอ่าถ้าถูกบุกทางขวา เนธานอาเก้ก็จะทางตัวเองออกไปเป็นแบ็กซ้าย นะครับในขณะเดียวกัน จอห์นสโตนครับที่เป็นมิดฟิลด์ตัวกลางจะถอยลงมายืนอยู่ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กคู่กับรูเบนดีอาร์สเท่ากับว่าในเกมรับก็จะเป็นแผง back four นะมีฟูลแบ็กสองข้างนั่นแหละ นะแต่พอเป็นเกมรุกปุ๊บก็จะปรับ shape เข้าสู่ระบบหลังสามจอห์นสโตนก็จะเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะเป็นมิดฟิลด์สนับสนุนเกมรุกไปเลยเพียงแต่ว่าพอเสียบอลต้องถอยลงมาเล่นเป็นอ่าเล่นเกมรับจอห์นสโตนเสียบเข้ามาคู่กับ รูเบนดีอาร์สในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟเข้าใจไหมฮะแล้วก็ มีปีกสองข้างนะทำเกมรุกเนี่ยเวลา เอ่อบุกใส่คู่แข่งเราจะเห็นว่า หน้านะในแดนหน้าของแมนซิตี้เนี่ยแม่งยืนแทบจะระนาบเดียวกันเลยห้าคน นะครับมี เออร์ลิงฮาแลนด์เป็นตรงกลางเป็นหน้าเป้ามีปีกใช่ไหมครับทางขวาเบร์นาโดซินวาทางซ้ายแจ็คกิลิลิชนะครับแล้วก็เสียบไปอีกสองคนด้วยกุนโดกันกับเควินเดอบรอยเหมือนมีหน้าห้าตัวนะจะว่าเป็นระบบสมัยใหม่ก็ได้จะเป็นระบบสมัยก่อนสมัยโบราณจำได้ไหมฮะใครทันยุคสนามศุภเขาประกาศเนี่ยเห็นไหม ปีกซ้ายหมายเลขสิบเอ็ดปีกขวาหมายเลขเจ็ด ศูนย์หน้าหมายเลขเก้าในซ้ายในขวาฮาฟซ้ายฮาฟขวานี่แหละ คล้ายๆกัน นะครับไอ้ตำแหน่งของ เควินเดอบรอยตำแหน่งของอิลคายกุนโดกันเนี่ยก็คือเนี่ยแหละไอ้คำว่าในซ้ายในขวา <laughs> ไอ้เฮียพูดแล้วแก่นะ ตัวผู้เล่นของบาเยิร์นเองจริงๆอ่ะถ้าเราดูชื่อชั้นดูชาติตระกูล ไม่ได้เป็นรองแมนซิตี้อะไรมากนะครับเอาง่ายๆกองหลังแม่งมาไทยเดอลิกอย่างเงี้ย แบงชแมงปาวาอย่างเงี้ย อัลฟองโซเดวิสอย่างเงี้ย เออใช่ไหมกลางเนี่ยลีออนกอเรสกานี่ก็ระดับทีมชาติโจชัวคิมมิชนะครับแนวรุกก็ ดูหลากหลายมีดาวรุ่งอย่างมุเซียล่าใช่ไหมครับมีแซดนาบี้มี ลีรอยซาเน่อดีตผู้เล่นของ แมนซิตี้เองนี่แหละ ก็ถือว่าตัวผู้เล่นเนี่ยไม่ได้เหลื่อมล้ำอะไรมาก รูปเกมอ่ะเอากันตรงๆจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปดูสถิติ บาเยิร์นมิวนิกครองบอลมากกว่าด้วยซ้ำนะครับเพียงแต่ว่าเรื่องของความเด็ดขาดเรื่องของจังหวะเข้าทำนะครับแมนซิตี้เนี่ยเหนือกว่าแล้วก็ ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใด นะหลังจากที่แมนซิตี้ชิงจังหวะขึ้นนำหนึ่งศูนย์นี่ก็ซึ่งมันเป็นเป็นลูกยิงไกล บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยไปพลาดเองดาโยอุปาเมกาโน่นะฮะปราการหลังทีมชาติฝรั่งเศส ทะลึ่งจะไปเลี้ยงหลบ แจ็คกรีลิชซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าแจ็คกรีลิชแม่ง กำลังร้อนแรงกำลังมั่นใจกระชากลากเลื้อยปลิดวิญญาณเหลือเกิน นะครับทะลึ่งไปเลี้ยงหลบแจ็คกรีลิชปรากฏแจ็คกรีลิชช่วงหลังมันแย่งบอลเก่ง เสียบอลให้แจ็ค นะนำมาซึ่งประตูที่สองแล้วขอโทษนะฮะประตูที่สองคน assist อ่ะ คนเปิดบอลให้แบร์นาโดซินวามงอ่ะ คือเคเออคือเออร์ลิงฮาลันโอ้โหแม่งไม่ยิงอย่างเดียวนะแม่งแม่งเปิดด้วยและเออร์ลิงฮาลันเกมนี้ทำสถิติใหม่นะฮะยิงในฤดูกาลนี้ทุกรายการ สี่สิบห้าประตู ทุบ สถิติเดิมนะครับของ โมซาร่าสี่สิบสี่ประตู ทุบสถิติเดิมของรุดฟานนิสเตรอย หัวหอกของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสี่สิบสี่ประตูเหมือนกัน <laughs> ฤดูกาลเดียวนะฮะ นะโมซาร่ากับรุดฟานนิสเตลรอยยิงไปสี่สิบสี่ประตู ตอนนี้ฤดูกาลยังไม่จบเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้าย ไอ้เด็กยักษ์นะฮะจอมมันบู นะแม่งเป็นเด็กนรกจริงๆเออร์ลิงฮาลันบุตรแห่งอาฟอิงเกฮาลัน แม่งยิงไปแล้วสี่สิบห้าประตูแม่งบ้าไปแล้วนะครับ บ้าไปแล้ว ยิงไม่ยั้งหยุดนะและนี่และนี่ยังไม่ยังไม่จบฤดูกาลคิดเอานะโอ้โห บาเยิร์นมิวนิกนะครับเปลี่ยน กุนซือคนใหม่จากยูเลียนนาเกลมัน มาเป็นโทมัสทูเคิลคุมทีมยังไม่ทันครบเดือนเลย กระเด็นตกรอบ ดี เอฟ บี โพคาวนะฮะแพ้ฟรายบวก และนี่กำลังจะกระเด็นตกรอบ นะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกดูไงก็ไม่รอดนะ นะแพ้นัดแรก สามศูนย์ ต่อให้กลับไปเล่นที่บ้าน ต้องชนะด้วยระยะห่าง สี่ ประตู ชนะแมนซิตี้ด้วยระยะห่าง สี่ ประตู มันมีมันยังมีทางเป็นไปได้แต่ต้องบอกว่ายาก นะยากยาก double ยากเลยทีเดียว ก็ดูแล้วสงสัยเดี๋ยวทูเคิลแม่งตูดร้อนอีก <laughs> นะทูเคิลแม่งตูดร้อน ตัวเต็งที่จะมาแทนก็คงไม่ใช่ใครที่ไหนยูเลียน นาเกลมันนี่เอง <laughs> เออและลืมอีกอย่าง โอ้โห เมื่อวานนี้ก็คืนนี้รอดู ชาวการเซโร่นะฮะ อดีตนักเตะของแมนซิตี้ที่ย้ายไปอยู่กับบาเยิร์น รอดูซาดิโอมาเน่ อดีตดาวดังของพวกพี่ๆที่ย้ายไปอยู่บาเยิร์น โอ้โห กว่าจะได้ลงช่วงท้ายเกม แล้วเนี่ยเห็นไหมย้ายไป ใครบอกย้ายไปแล้วได้ดี เออย้ายไปไม่ได้ลงซะอย่างนั้น แมนซิตี้ฤดูกาลนี้ไปไปมามานะครับ มีลุ้นทริปเปิลแชมป์เลยทีเดียวนะมีลุ้นทริปเปิลแชมป์หรือทริปเปิลแชมป์ เหมือนกับเพื่อนร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ในพรีเมียร์ลีกนะครับ ตอนนี้แมนซิตี้ กำหนดชะตากรรมของตัวเอง ถ้าชนะได้ทุกนัดนะครับ ถ้าชนะทุกนัด ซึ่งมันเป็นไปได้สำหรับพวกเขา โอกาสได้แชมป์สูงมาก คือถ้าชนะทุกนัดแต้ม แต้มมีโอกาสเท่ากับอาร์เซนอลแล้วต้องวัดประตูได้เสีย ซึ่งณตอนนี้แมนซิตี้ประตูได้เสียดีกว่าอาร์เซนอลนะครับสถานการณ์คือตามหลังอยู่หกแต้มแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัด และมีเกมที่จะต้องเจอกันเอง แถมโปรแกรมเบากว่าทีมปืนโต นี่คือพรีเมียร์ลีกมีโอกาสนะครับที่จะเข้าเบรก แล้วก็พุ่งเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่ง เอฟ เอ ครับ รอบตัดเชือกฮะทะลุไปเจอกับ คู่แข่งที่ต้องบอกว่า หินมาก เห็นแล้วก็หนักใจแทน เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไอสัตว์นะเอาตัวสำรองลงเกือบทั้งทีม ยังน่าจะชนะ ทีมดาบคู่ได้เลยนะฮะ <laughs> เพราะฉะนั้นแมนซิตี้ ใน เอฟ เอ ครับเนี่ยโอกาสเข้าชิง มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถามว่าคู่ชิง นะจะเป็นใคร แมนซิตี้บอกใครก็ได้นะใครก็ได้ระหว่างแมนยูกับไบรตันยังไงพวกเขาก็ เหนือกว่าด้วยศักยภาพนะครับ เอฟ เอ ครับดูแล้ว เข้าชิงชนะเลิศเป็นอย่างต่ำพรีเมียร์ลีกมีลุ้นจนถึงนัดสุดท้ายและ ล่าสุด เมื่อคืนนี้รอบแปดทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เกมแรก อัดพี่เสือซะแบบโอ้โห นะกลายเป็น หมีแพนด้าเลย สามศูนย์ ดูแล้ว ทะลุ นะครับทะลุเข้ารอบตัดเชือกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแน่ๆก็ไปรอเจอผู้ชนะ ระหว่างเรอัลมาดริดกับเชลซีคืนนี้ใครเข้าไปเจอกับแมนซิตี้ก็หนักนะครับปีนี้แมนซิตี้มาดีจริงๆโอ้โหนานๆ จะไม่ได้พูดถึงเรื่องของแมนยู นานๆจะไม่ได้พูดถึงเรื่องของลิเวอร์พูลนะครับว่าแล้ว ขอความกรุณาทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ให้หน่อยเดี๋ยวช่องยิ่งปุ่มแชร์ในมือท่านนะครับยิ่งกดมากเท่าไหร่ ยิ่งมีคนเห็นมากขึ้นเท่านั้นถ้าใครยังไม่ได้กดนะครับช่วยกดให้นิดนึงนะถ้าพอจะมีน้ำใจช่วยกดให้นิดนึงกดปุ่มแชร์เอาอย่าอยู่เฉยอย่าอยู่เฉยกดปุ่มแชร์ปุ่มแชร์นะฮะดูทาง Facebook Fanpage นะครับกูรูคาเฟ่หรือดูทาง บอบู Channel ในช่อง YouTube นะกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยอยากคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็อย่าลืมใครยังไม่ได้กดแจ้งเตือนใครยังไม่ได้กด Subscribe ใน YouTube อย่ารอช้าจัดให้หน่อยขอบคุณครับ ไอ้เหี้ยจบได้ไรสัตว์